สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيمอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความโปรดปรานความเมตตาความจำเริญ ความสารมัดระมัด ความเอ่อ ความโปรดปรานจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เป็น กำหนดการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เรานั้นได้ ยังคงมาพบมาพูดคุยกันมาร่วม เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาด้วยกันนะครับ ถือเป็นเรื่องที่มีแต่ความเมตตาความจำเริญทั้งสิ้นนะครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านและผมนะครับได้ ทำงานแบบนี้ต่อไปนะครับให้เราได้ร่วมมือกันให้เราได้มี ไมตรีจิตต่อกันและกันให้เราได้มี ความผูกพันกันนะครับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วย มุมินทั้งหลายนี่จะช่วยเหลือกันนะครับ จะช่วยพยุงกัน จะช่วยกันทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นี่คือความสัมพันธ์ที่มันไม่มีที่สิ้นสุด ความสัมพันธ์กับมนุษย์ บางอย่าง ก็จะมีความสัมพันธ์กันในวาระหนึ่งในโอกาสหนึ่ง หลังจากเสร็จสิ้นความสัมพันธ์กัน เสร็จสิ้น ตัดขาดต่อกันเขาก็อาจจะไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเช่นเราอาจจะหยิบยกตัวอย่างนะครับคนบางคนอาจจะ แต่งงานนะครับเป็นสามีภรรยา ต่อไปก็หย่าร้าง พอหย่าร้างก็ตัดความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นะครับก็ จบสิ้นความสัมพันธ์ความรู้สึก เรื่องหนึ่งเรื่องใดในดุนยาที่หายไปนะครับหรือคนบางคนอาจจะ ตัดขาดจากความเป็นพ่อความเป็นลูก ความเป็นพ่อความเป็นลูกความเป็นแม่อะไรลักษณะประมาณนี้ เขาก็อาจจะ แม้ว่าผูกพันกันในเรื่องใดก็แล้วแต่แต่ก็อาจจะถูกตัดขาดออกไป นะครับ แต่ความสัมพันธ์ของความเป็นผู้ศรัทธานี่พี่น้อง มันคือความสัมพันธ์ที่จะคงอยู่และถาวรนะครับ และเป็นความผูกพันที่จะอยู่จนกระทั่ง ถึงวันอาคิเราะห์ในดุนยานี้ก็ผูกพันกัน ในอาคิเราะห์ ก็จะช่วยเหลือกัน นี่คือสิ่งที่ เป็นสัจธรรมนะครับจากอันอิสลาม เพราะฉะนั้นเรามาอยู่กันตรงนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็น พระเมตตาพระกรุณาสถานเดียวครับพี่น้อง และถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ เป็นการบ่งบอกว่า เรามันมีความหมายผูกพันซึ่งกันและกัน นะเราเป็นบุคคลที่ จะช่วยเหลือกันนะครับ ทั้งดุนยานี้ในเรื่องราวของศาสนาที่ผมจะนำเสนอกับพี่น้องและคณาจารย์ท่านอื่นๆ ตลอดจนอินชาอัลลอฮ์ ผมเองปรารถนาจากพี่น้องด้วยนะครับให้พี่น้องได้ช่วยเหลือผมด้วยในวันอาคิเราะห์ในวันที่จะไม่มีบุคคลใดนะครับจะช่วยเหลือกันได้ทรัพย์สินเงินทองไม่สามารถช่วยเหลือได้นะครับแต่ความผูกพันในฐานะผู้ศรัทธาช่วยเหลือกันได้ อัลลอฮ์จะเปิดให้มุมินนั้นขอชะฟาอะห์ซึ่งกันและกัน ก็นี่คือสิ่งที่เราทุกคนปรารถนามากที่สุดนะครับ และถือได้ว่าเป็น สิ่งที่เรานั้นพยายาม และเป็นสิ่งที่หายไปนะครับ สำหรับใครบางคน น่าเสียดายมากนะครับ ที่ผมพูดในวันนี้เราจะคงจะคุยกันนะครับในแง่มุมที่เราเรียกว่า เป็นแง่มุมที่ เรียกว่าเป็นเรื่องของ ความละอายพี่น้อง ความละอาย ซึ่งถือเป็น บุคลิกภาพหนึ่งหรือเป็น ธรรมชาติอย่างหนึ่ง หรือว่าเป็นอุปนิสัยหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างให้กับ ผู้ศรัทธานะครับอินชาอัลลอฮ์ วันนี้เราคงมาพูดคุยกันในประเด็นเหล่านี้นะครับที่ จะให้ประโยชน์กับพี่น้องนะครับในเรื่องของ การที่เรานั้น เป็นผู้ที่มีความละอาย หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้รายงานโดย ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรครับ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดปรานท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรและท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านทั้งสองด้วยเถิดนะครับก็ละได้กล่าวว่า กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อันฮายาอุมินันอีมาน ความละอายนั้น คือส่วนหนึ่งของการศรัทธา มุตตะฟะกุนอะลัย เป็นหะดีษที่บันทึกตรงกันทั้งอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอในประการแรกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ ความหมายของคำว่าละอายนะครับพี่น้อง เรื่องราวของหะดีษบทนี้นี่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งมาถึงคำคำสั้นๆที่นบีพูดเพียงแค่สามคำอันฮายะอุมินันอีมานความละอายนั้นคือส่วนหนึ่งของการศรัทธา นะครับ เรื่องราวในสาเหตุที่เกิดขึ้นนั่นก็คือว่า ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้รายงานบอกว่า มีชายคนหนึ่งครับที่เป็นชาวอันซอร เขาได้พูดคุยกับพี่น้องของเขา พี่น้องของเขาหมายถึงพี่ของเขาน้องของเขาอะไรก็แล้วแต่น่าก็น่าจะเป็นน้องนะคงพูดคุยคงตักเตือนหรืออาจจะเป็นพี่ก็แล้วแต่นะครับ เขาพูดคุย แล้วก็บอกอะไรครับบอกกับพี่น้องของเขา พูดถึงพี่น้องของเขาบอกว่า แกจะอายไปทำไม อย่าอายสิทำอะไรอย่าอาย ทำไปเลยอะไรประมาณนี้คือพี่น้องของเขาพยายามส่งเสริมเขาปลุกเขาเนี่ยอย่าว่าอย่าละอาย ทำอะไรต้องต้องทำสินะอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่ เอ่อเขาพยายามที่จะปลุกเร้าหรือว่าต้องการให้พี่น้องของเขามีความกล้าอะไรลักษณะแบบนี้อาจจะอายอะนะทำนั่นทำนี่ขอละอายอะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นแล้วก็เดินผ่านชายสองคนที่พี่ของเขาเนี่ยกำลังบอกกับน้องของเขาหรือพี่ของเขาก็แล้วแต่ว่าอย่าอายทำไปเลย อย่าไปกลัวอะไรประมาณนี้สู้สู้ต่อไปอะไรอย่างนี้ พยายามพยายามพูดอย่างนั้นนะนะ ท่านนบีก็บอกว่า ดะฮุ ฟะอินนันฮายาอะมินันอีมาน ปรากฏว่าเมื่อท่านนบีผ่านมาเนี่ยพี่น้องของเขาพยายามปลุกเร้าให้เขาเนี่ยกล้าหาญพยายามอย่างสุดความสามารถเดี๋ยวเราคุยกันนะ ว่าเป็นอย่างไร เขาบอกว่าดะฮู ท่านนบีก็บอกชายคนนั้นที่กำลังจะพูดว่าให้ ไม่ให้น้องเขาอายเนี่ยนะ ไม่ให้น้องเขากลัวอะไรไม่ให้น้องเขาละอายเนี่ยท่านนบีบอกปล่อยเขาไปเถอะ คือปล่อยน้องพี่น้องของท่านเนี่ยปล่อยเขาไป ฟะอินนันฮายาอะมินันอีมานเพราะ ความละอายนั้นคือส่วนหนึ่งของอีมาน นี่คือที่มาที่ไปของ หะดีษบทนี้ นะครับว่ามีชายสองคนชาวอันซอรกำลังพูดคุยกันแล้วเขากำลังเตือนน้องของเขาว่าอย่าอายทำไปเลย อย่ากลัวทำไปเถอะ ไม่ต้องกลัวใครหรอกอะไรประมาณนี้ ท่านนบีเดินผ่านมาท่านนบีก็บอกว่าฟาอินนันฮายาอะมินันอีมาน ปล่อยเขาไปเถอะ เพราะที่เขาละอายเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของอีมาน นะครับ คำว่าละอายที่เราคุยกันในที่นี้เนี่ยนะครับ ต้องมีผู้ถามแน่นะครับว่ามันคืออะไร มันหมายถึง การที่ เรา คือนิยามมันคืออะไร แล้วตกลงมันมันมันเป็นมันมันเป็นอย่างไร วันนี้เราจะได้มาคุยกันบ้างนะครับว่าคำว่าละอายเนี่ยนะครับ คือประการแรกคือคุลุกุลกะรีม เป็น อุปนิสัยที่งดงามที่ดีงาม ต้องบอกก่อนนะว่าคืออุปนิสัยที่ดีงามเขาใช้คำว่าอันฮายะอุคุลุกุลกะรีม คำว่าละอายเนี่ยคืออุปนิสัยหรือสิ่งที่ดีงาม คำว่าดีงามในที่นี้คืออะไรครับยะบะอาซุอาลัลอาลัชตินาบิลกอบยะฮี คืออะไรครับคือการที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ย ไม่ปฏิบัติหรือห่างไกลจากสิ่งที่เลวทราม ละอายหมายถึงละอายต่อบาปแหละครับพี่น้อง คือการที่เขาเนี่ยนะครับไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยเรียกว่าละอาย ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้ขลาดเป็นคนไม่กล้าหาญไม่ใช่ครับพี่น้องคือนิสัยที่งดงามนิสัยที่ดีงาม นิสัยที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับบุคคลที่เป็นมุสลิมที่ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺทุกๆคนมา ให้เขามีความละอาย ให้เขามีจรรยามารยาทที่ดี โดยที่อุปนิสัยดังกล่าวที่เราเรียกว่าละอายเนี่ยจะผลักดัน จะทำให้คนที่เป็นคนที่ละอายเนี่ยนะครับห่างไกลจากสิ่งที่ชั่วร้าย อันนี้ประการแรก วะยัมนะมินัตตักซีร และจะห้ามปรามเขา ให้พ้นจากความบกพร่องในการที่จะให้สิทธิ์กับคนอื่น คือสิทธิอันชอบธรรมที่เราจะต้องให้กับคนนั้นให้กับคนนี้และแม้กระทั่งให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ความละอายเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่มีความบกพร่องต่อสิทธิดังกล่าว และเช่นเดียวกันนะครับ นักวิชาการก็บอกว่า ความละอายนี่นะครับวะลายัมนะอานิลค็อยรี แต่ความละอายเป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างนะ มันอาจจะหมายถึงความกล้าหาญด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือจะไม่ห้าม ให้คนที่มีความละอายเนี่ยนะครับ ห่างไกลจากความดีอัลลอฮฺอักบัร สรุปนะครับพี่น้อง คำว่าละอายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นความพ่ายแพ้หรือความอ่อนแอ หรือการอยู่ในที่มืดการปิดตัวการหลบตัวการอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย การที่เขาเนี่ยนะครับ ก้มหน้าก้มตาการที่เขาเนี่ยไม่กล้าพูดการที่เขาเนี่ยไม่กล้าบอกการที่เขาการที่เขาการที่เขาไม่กล้าพูดเผยแพร่ศาสนาทำไมไม่เผยแพร่ศาสนาละอาย ไม่ใช่ครับพี่น้องเพราะคำนิยามคำว่าละอายหนึ่งละอายที่แท้จริงเนี่ย ที่เป็นตามเนื้อนัยยะของหะดีษที่เป็นเรื่องราวของอีมานเป็นเรื่องศาสนาเนี่ยหมายถึง จะทำให้คนที่ละอายห่างไกลจากความชั่ว สอง จะทำให้คนที่ละอายนั้นให้ความสมบูรณ์กับสิทธิที่เขาจะต้องให้สามคนที่ละอายเนี่ย เขาคือคนที่จะไม่ห้ามตัวเองห่างจากความดี แสดงว่าเขาจะทำดีผมมาอยู่หน้าจอผมไม่ละอายใช่ไหมผมหน้าด้านใช่ไหม ไม่ใช่ครับพี่น้อง นี่แสดงว่าคุณเข้าใจคำว่าละอายแบบไม่ถูกต้องเพราะคำนิยามของนักวิชาการนั่นก็คือวะลายัมนะมินอานินค็อยรี การที่เขามีความละอายจะต้องอะไรครับไม่ห้ามเขาไม่ปิดกั้นเขาในการที่เขาจะทำความดี แสดงว่า คำว่าละอายต้องเข้าใจกันให้ดี มิได้หมายความว่าเป็นความเข้าใจโดยทั่วๆไปเหมือนดังเช่นเช่นความเข้าใจที่ว่าคนอายเนี่ยหมายถึงอะไร อ๋อไม่กล้าพูดคุยกับผู้หญิงอันนั้นถูกต้องนะถ้าหากว่าผู้หญิงดังกล่าวยังไม่แต่งงานยังเขาเป็นคนที่เขายังไม่สามารถแต่งงานด้วยเนี่ยแต่สามารถแต่งงานได้แล้วเขาละอายไม่กล้าพูดกับผู้หญิงอันนี้ถือว่าห้ามปรามจากความชั่วเรียกว่าละอายถูกต้อง แต่ทำความดีเนี่ยตัวเองบอกว่าใครอยากจะทำความดีบ้างผมไม่ทำหรอกใครอยากจะอยู่เอ่อยืนแถวแรกในการละหมาดบ้างโอ้ผมไม่เอาหรอกผมอาย ผมอยู่แถวไหนก็ได้อันนั้นไม่เรียกว่าละอายอันนี้อันนั้นเรียกว่าคนไม่เข้าใจคำว่าละอายและเรียกว่าขี้ขลาดทำไมไม่เผยแพร่ศาสนาล่ะโอ้ยผมอาย ผมไม่เอาหรอกเรื่องเรื่องแบบนี้ผมอายผมผมเป็นคนมีอีหม่านแบบนี้ดีกว่านั่นไม่เรียกว่าอีหม่านครับเพราะคนที่ละอายที่แท้จริงเนี่ยเขาจะต้องไม่ห้ามตัวเขาให้ได้รับความดีนี่คือสิ่งที่เป็นนิยามที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในหะดีษบอกว่าอะไรครับ เอ่อได้พูดในหะดีษบอกว่าอะไรครับ ว่า ความละอายนั้นนะครับในจะไม่นำพาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมานอกจากความดีเท่านั้นนะครับท่านนบีบอกว่าอะไรครับ อันฮายาอุลายะตีอิลลาบิค็อยรินอันฮายาอุกุลลุฮูค็อยรุน กุลลุฮูค็อยร ท่านนบีบอกว่าอะไรครับอันฮายะความละอายเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียกว่ามาจากความละอายตามนิยามที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยที่นักวิชาการได้ให้ไว้เนี่ยจะไม่นำพาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมานอกจากความดีเท่านั้นจะต้องมีแต่ความดี และไม่ห้ามคนที่ละอายจากความดีด้วย ซอฮาบะห์ของท่านนบีมีแต่เป็นบุคคลที่ละอาย ละอายหมายถึงละอายต่อบาปครับพี่น้อง ละอายต่อการไม่ทำบาป แต่ไม่ห้ามตัวเองในการทำดี ท่านอุสมานบินอัฟฟานเห็นไหมครับ อายไหมครับเป็นคนที่อายที่สุดในดุนยานี้ จนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่มีใครในดุนยาจะอายเหมือนกับอุสมานบินอัฟฟาน แม้กระทั่งมาลาอิกะฮ์ยังอายอุสมานบินอัฟฟานคือยังรู้สึกละอายกระดากกับอุสมานบินอัฟฟานอันเนื่องมาจากความดีของอุสมานบินอัฟฟานเห็นไหมครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็ชื่นชมท่านอุสมานบินอัฟฟานคำว่าละอายในที่นี้เหมือนกับที่เราบอกว่าคือการ ห้ามปรามตัวเองในการปฏิบัติสิ่งที่เป็นความผิด นะครับแล้วก็นำพาตัวเองไปสู่ความดี อะไรที่เป็นความดีที่ท่านขยันทำความดีไอ้ที่ท่านแข่งขันกันทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์นั่นคือความละอาย การที่ท่านมาอยู่หน้าจอการที่ท่านมาพูดรายการศาสนาการที่ท่านพยายามเผยแผ่อันอิสลามด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์นั่นคือความละอายนั่นคืออีมานพี่น้อง มิได้หมายความว่าแต่ถ้าท่านมาอวดมาโชว์อันนั้นอัลเลาะห์จะลงโทษท่านเอง และอัลเลาะห์จะเปิดเผยตัวตนของท่านเองด้วยซ้ำไม่มีใครยืนยงในการทำชั่วได้หรอกครับพี่น้อง ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโปรดปรานให้คนคนหนึ่งทำชั่วได้ตลอดเวลา นะครับและเขาก็ยังคงดำรงตนในการทำชั่ว สังคมจะอยู่ยังไงครับพี่น้อง สังคมจะอยู่อย่างไร สังคมจะทำอย่างไร ตรงนี้เองจึงเป็นการบ่งบอกเป็นการปรากฏให้เห็นว่า คำว่าละอาย มิได้หมายความว่าคือผู้พ่ายแพ้ คือผู้ที่อยู่ในมุมมืด คือผู้ที่เป็นคนที่ไม่อยากจะเจอเจอใคร คือผู้ที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าคิดไม่กล้าออกความเห็นไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าพูดกับตัวเองไม่กล้าพูดกับคนอื่นไม่กล้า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 ทั้งสิ้น อันนั้นเรียกมาไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่เรียกว่าละอายครับอันนั้นเรียกว่าคนที่ขี้ขลาดครับพี่น้อง ดังเช่นเป็นเรื่องราวของศาสนาศาสนาสอนให้ให้ถามนะครับฟัสอาลูอะฮ์ละซิกรอินกุนตุมลาตะละมูน ท่านทั้งหลายจงถาม ในสิ่งที่ท่านไม่รู้กับคนที่ท่าน กับผู้รู้เนี่ยฟัสอาลูอะฮ์ละซิกรจงถามผู้รู้ครับในสิ่งที่ท่านไม่รู้อินกุนตุมลาตะละมูน หากว่าสู่เจ้าไม่รู้ นี่คือศาสนาไม่ได้สอนให้ละอาย ถ้าเราบอกว่าทำไมเราไม่ถามล่ะในเรื่องราวของศาสนากับผู้รู้เราบอกว่าเราอายอันนั้นไม่เรียกว่าอายครับไม่ใช่เรียกว่าอายจะได้ผลบุญ เรียกว่าขี้ขลาดอันนี้ขี้กลัว เพราะว่าคำว่าอายเหมือนกับที่เราบอกหนึ่งอายก็คือการห้ามปรามตัวเองให้พ้นจากความชั่วอายประการที่สองนั่นก็คือเขานั้นจะต้องให้สิทธิคนอื่นแบบเต็มที่ ประการที่สามความอายจะไม่นำห้ามปรามเขาให้พ้นจากสิ่งห้ามปรามเขาจากคุณงามความดีจะต้องเติมเต็มความดีกับเขาสม่ำเสมอ นี่เรียกว่าอายครับพี่น้องในหลักการศาสนาที่นบีบอกว่าอันฮายาอุมินันอีมาน ความละอายคืออะไรครับ คือส่วนหนึ่งของอีมานคือชุอะบะตุน เป็นอะไรครับเป็นแขนงหนึ่งของอีมาน ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีนั้นได้บอกนะครับได้บอกว่า สูงที่สุดของอีมานอะลาฮาสูงที่สุดของอีมานนี่นะครับ อีมานนี่มีหกสิบสาม หกสิบสามแขนง ถึงหกสิบเก้าแขนงเจ็ดสิบสามแขนงหรือว่าเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าแขนงแล้วแต่ริวายะห์นะครับ ท่านนบีก็บอกว่าสูงที่สุดของอีมานล่ะ คือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ การกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ท่านนบีก็บอกต่อไป อัสฟะลาฮาหรือว่า อัดนาฮา ต่ำที่สุดของอีมานล่ะ นั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือการที่ เราเนี่ยนะครับได้ขจัดสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางในทางสาธารณะให้พ้นไม่ให้เกิดอันตรายกับคนอื่น อิมาตะตุนอาซาอานิตตอรีก การที่ท่านขจัดสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางในทางสาธารณะให้พ้นจากคนอื่นอิมาตะตุนอาซาอานิตตอรีกท่านนบีก็พูดในท้ายหะดีษวันฮายาอุชบะตุนมินันอีมานและความละอายก็คือแขนงหนึ่งจากแขนงของเจ็ดสิบสาม หกสิบสามถึงหกสิบเก้า เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบเก้า ของอีมานพี่น้อง แขนงหนึ่งของอีมาน เหมือนกับที่ผมพูดกับพี่น้องว่า ความละอายจะต้องนำพามาซึ่งความดีเท่านั้นและทำให้เรานั้นห่างไกลจากความชั่ว และให้เรานั้นให้สิทธิ์ของคนอื่นอย่างครบถ้วนและก็สมบูรณ์ นี่เราเรียกว่าความละอายในแง่มุมของอัลอิสลามที่สั่งสอนกับเรา หวังว่าวันนี้หะดีษสั้นๆจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง อย่างมากมายมหาศาลในการดำรงชีวิตให้เราได้เป็นผู้ที่เผยแพร่อัลอิสลามให้เราเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาอย่างไม่ ด้วยความละอายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อความผิดความบาปอะไรก็แล้วแต่ กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่ากลัวคนอื่นนะครับนั่นแหละเราเรียกว่าละอายโดยแท้จริงนะครับก็ฝากกับพี่น้องนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับกับเรื่องราวของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านรายการวิทยุเสียงอิสลามกับรายการอันหะดีษครับอะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ยะฟัร รื่นพิทักษ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม